สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะมาอัปเดตพัฒนาการของเมล็ดผักที่ต่ายได้พาเพื่อนๆหยอดไปหว่านไปนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับผักบุ้งนะคะในแปลงนี้นะ ที่เราพากันหว่านไปนะคะ ถ้าใครจำได้นะ เป็นคลิปที่ต่ายมาหว่านเมล็ดกับลูกสาวนะคะ น้องอลี่ค่ะ ปรากฏว่าเขางอกออกมาให้เราเห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ ผักบุ้งนะ แล้วก็สองแปลงนี้นะคะต่ายกับน้องอลี่ช่วยกันหว่านเมล็ดผักชีค่ะ และตอนนี้ผักชีของเราก็เกิดออกมาให้เราเห็นแล้วนะคะ เห็นไหมนี่ต้นผักชีนะเนี่ยแบบเนี้ย นี่ต้นผักชีนะคะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ต้นหญ้านะคะ นี่ก็ต้นหญ้านะคะ นี่แบบนี้ผักชี นี่นะคะ ผักชีก็ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ อาจจะยังไม่ได้ยังไม่ได้เต็มแปลงสักเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอดูว่าเปอร์เซ็นต์การงอกเขาเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ ผักชีเหมือนกัน นี่ก็ผักชีนะคะ เนี่ยผักชีออกมาแล้วนะคะ อ่า ประปรายนะคะทุกคน เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร แต่ผักบุ้งเนี่ยเห็นชัดเจนเลย ผักบุ้งนี่งอกออกมาก่อนเพื่อนเลยนะคะ ปลูกง่ายมากๆ หว่านเมล็ด เอ่อ ที่เห็นเขาโน้มๆไปเนี่ย เพราะเมื่อสักครู่นี้ต่ายรดน้ำนะ ใช้สายยางฉีดฉีดรดน้ำเขาก็เลยเอ็นเอียงไปหน่อยนะคะทุกคน ผักบุ้งงอกง่ายมาก หว่านเมล็ดแล้วก็คืองอกมาก่อนเพื่อนเลย อันดับแรกเลยนะคะ คือผักบุ้งนะคะ นี่บริเวณนี้ผักชีนะคะ ส่วนทางนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดู ทางนี้ต่ายหว่านเมล็ดคะน้านะคะ ต่ายก็จะหว่านติดกันแค่บริเวณนี้ ปรากฏว่า เออ เปอร์เซ็นต์การงอกดีเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพอต้นเขาโตออกใบจริงมาสักสองใบ ต่ายก็จะย้ายปลูกนะคะ ก็คือจะให้เขาห่างๆกัน อันนี้หว่านเมล็ดต่ายจะหว่านชิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเขาโตมาก็จะย้าย ย้ายมาปลูกนะคะ ต่อมาเราไปดูอ่ะแปลงนี้ยังว่างอยู่นะคะ ยังว่างอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ แต่ว่าปรุงดินเตรียมไว้แล้วแหละ เตรียมไว้แล้ว กะว่าจะเอาไว้ปลูกตัวกระเจี๊ยบเขียวนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจนะ ว่าจะเอาลงบริเวณไหนดีนะคะ ฝั่งทางนี้ค่ะทุกคน ทางนี้ต่ายหยอดเมล็ดบวบไปนี่ค่ะ ต้นกล้าบวบนะคะ งอกออกมาแล้วบวบเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ปลูกง่ายค่ะ หยอดเมล็ดปุ๊บเกิดปั๊บนะคะ ไม่นานค่ะ สามวันเห็นเลย สามวันรู้เรื่องเลยค่ะทุกคน เห็นผลลัพธ์เร็วเลยนะคะ อันนี้เห็นว่ารากมันลอย อ่ะ กลบกลบรากไว้หน่อย เนี่ยค่ะ ที่เห็นเอ็นเอียงอย่างนี้เมื่อสักครู่เพิ่งรดน้ำนะ รดโดยการใช้สายยางนะคะ เขาก็เลยดูล้มๆเอียงๆไปหน่อย อืม เนี่ย บวบนะคะ นี่บวบนะ ต้นกล้าบวบนะคะ แต่หยอดไปครึ่งหนึ่งนะคะ ก็คือตรงเสานี้ ตรงเสานี้เลยนะคะ หยอดบวบไปครึ่งหนึ่ง แล้วฝั่งเนี้ย ต่ายหยอดเมล็ดมะระขี้นก ปรากฏว่ายังไม่เห็นเขางอกออกมาเลย <laughs> ยังไม่เห็นงอกออกมาเลยนะคะ ทุกคน บริเวณตรงนี้นะ มะระขี้นกนะ ยังไม่โผล่ออกมาเลยจ้า เนี่ยค่ะ แต่ว่าบวบเนี่ยเกิดดีเกิดเร็วมากนะคะ เนี่ยบวบเกิดเร็วมากนะคะ บวบนะ บริเวณนั้นบวบ ตรงนี้มะระขี้นกยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เออ ไม่รู้ว่าเขาจะงอกให้เราไหมเนาะ อ่ะ รอดูต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ามีพัฒนาการเกี่ยวกับมะระขี้นกนะคะ แต่ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ชมกันอยู่แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู อีกอย่างหนึ่งที่ได้หว่านเมล็ดไปนะคะ ก็คือเลย นี่นะคะ กระเจี๊ยบเขียวค่ะ กระเจี๊ยบเขียวหยอดเมล็ดไป หยอดไปกี่เมล็ดเกิดขึ้นทุกเมล็ดเลยนะคะ แต่จำได้ว่าแต่หยอดไปสิบเมล็ด แล้วตอนนี้เขาก็เกิดมาสิบต้นเลย พอดีเลย คือเปอร์เซ็นต์การงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ เปอร์เซ็นต์การงอกเขาดีมากๆเลยค่ะทุกคน โอเคมากๆเลยนะคะ โอ้ ต่ายมองเห็นอะไรเอ่ย มองเห็นลูกกระเพราค่ะ นี่ ลูกกระเพรานะคะ เดี๋ยวต้องมาได้ย้ายไปปลูกและเราจะได้มีต้นกระเพราเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่เห็นลูกกระเพราอยู่ตรงนี้ด้วย ลูกกระเพราอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีพวกต้นที่เขาเกิดขึ้นเองเนาะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เมล็ดน่าจะตกลงมา เนี่ย ลูกกระเพรา นี่ค่ะ อันนี้วัชพืช อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ลูกกระเพราหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ตรงนี้ สี่ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาไปดูพัฒนาการของเมล็ดอื่นๆที่แต่ได้หยอดไปบ้างนะคะ ที่ได้หว่านไปบ้างว่าเป็นยังไงนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน อีกบริเวณหนึ่งก็คือตรงนี้เลยนะคะ เป็นต้นกล้ามะเขือเทศนะคะ ที่ต่ายได้หยอด เอ่อ เป็นเมล็ดมะเขือเทศนะคะ ที่ได้หยอดไว้นะ ต่ายพูดผิดพูดถูกขออภัยจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่ มะเขือเทศค่ะ นี่ มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศ นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศ นี่กำลังงอกออกมาแล้วนะคะ นี่กำลังงอกออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศนะคะที่ได้หว่านเมล็ดไปนะคะ เขาก็จะเริ่มมีพัฒนาการที่เติบโตขึ้นนะคะ พอเขาเป็นต้นกล้าเริ่มแข็งแรง เดี๋ยวต่ายก็จะขุดย้ายไปปลูกเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นพัฒนาการเมล็ดต่างๆนะคะ ที่ต่ายได้หยอดไปนะ ว่าต่ายเองก็ไม่ได้หยอดเมล็ดแล้วมันจะรอดทุกชนิดนะ อย่างมะระขี้นกที่แปลงฝั่งนู้นนะคะ นั่นน่ะ แปลงฝั่งนู้นนะคะ ที่ต่ายพาเดินไปดูเมื่อสักครู่นี้ หยอดไปแล้วยังไม่เห็นพัฒนาการเลย ยังไม่เห็นการงอกเลยอ่ะทุกคนก็มีแค่บวบที่งอกออกมานะคะ ตอนนี้ผักบุ้งงอกแล้ว ผักชีงอกแล้ว คะน้างอกแล้วนะคะ บวบงอกออกมาแล้ว มะระขี้นกโนค่ะ ไม่เห็นเลยค่ะ กระเจี๊ยบเขียวเห็นนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่มะเขือเทศนะคะ ก็มีให้เห็นค่ะ เอาละค่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเราปลูกผักมานานแล้วเราจะต้องปลูกแล้วงอกทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือเพื่อนๆที่เป็นมือเก่าก็ตาม ไม่ต้องท้อใจไปนะคะ ปลูกอะไรงอกหรือไม่งอกเราก็แค่ทำใหม่ ปลูกแล้วไม่งอกก็ลองทำใหม่ ปลูกแล้วงอกก็ดูแลกันต่อไปนะคะ คิดง่ายๆ ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะทุกคน เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต่ายก็พามาดูพัฒนาการของเมล็ดต่างๆที่ได้หยอดไปหว่านไปนะคะ ว่าพัฒนาการเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดปลูกผักชนิดไหนอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอฝากผลงานกันหน่อยค่ะทุกคนสำหรับแฟนๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบการชมกีฬา โดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามรับชมในอีกช่องหนึ่งของต่ายได้เลยนะคะ ชื่อช่องพันเชียร์กีฬานะคะ พันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ P U N C H แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยว่าเชียร์กีฬาต่อนะคะ ช่องนั้นเนี่ยก็จะมีต่ายคอยพากย์เกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ หรือว่าอัปเดตสถานการณ์ของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยนะคะ ฝากติดตามรับชมกันด้วยสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบการชมวอลเลย์บอลหรือว่ากีฬาประเภทอื่นๆ ก็เข้ามาให้กำลังใจต่ายได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ